กันนี้ทำได้ถึง แรก มีสแกนครั้งแรกนะแต่ว่าทำ
โอ
เนี่ย้ อยู่ลองถอย
คือโควิดเนี่ย
ตอนโควิดก็ทำได้
เท่านี้หมดเลย
หมออันตรายสุดเพราะว่าเรื่องกรอง
ใช่
แล้วเมื่อกี้ผมไปดูขนาดเตียงสนามอะครับเขายังใช้ทำ
พี่เป็นคนเขียนโครงการตรงนี้ เนี่ย
ดูดออก
เรามีหมดเลยแล้วก็มีเฮต้าพี่บอกนี่มีระบบเฮต้า
HEPA ตัวฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
HEPA ฆ่าเชื้อแล้วก็
ใช่มีหมดเลย
UV วันนี้มี UV ฆ่าเชื้ออีก
เรามี สองห้อง ใส่ได้ ไม่ได้เริ่มทำงานเลยนะ
นี่แต่
พอเข้าห้องนี้ต้องทากันแดดใช่ไหมครับ
<laughs> มีรังสีใช่ไหมคะ
เพราะมี UV
อ๋อ
หน่วยงานของประธาน
สุพรรณเราเอาบ้างไหมพี่หมอ
เอาเลย
ครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับ
มีอยู่แล้วมาใช้ได้สุพรรณใช้ที่นี่ได้เลย
เป็นไง พูดแล้วเข้าตัว
ผมเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเมื่อไหร่เดี๋ยวจัดเลย
ถ่ายรูปหน่อย มีทีมแกนด้วยนะ
พี่หมอเชิญครับ
เจอเลยพี่หมาย
เคสวย
เอาย้อน
ย้อนมานอนตรงนี้
ไปนี่มาถ่าย เม้งมา
รับ stand-in เป็นคนไข้ค่ะ โอเคสวยค่ะสวย
ต้องยีฟันได้ไหมครับ
สวยค่ะสวยสวยมากเลย โอเค very good เนอะ one two three สวย
ออกหน่วยให้
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ผมมีทีมงานหมดเลย
เพราะว่าพมนี่ต้อง
พี่ทำให้
ทอดผ้าป่าอย่างเดียวเลย
ได้บ้านปากเกร็ดการุณเวศอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากพี่
เดี๋ยววันหลังเชิญไปบ้านการุณเวศ
ได้ครับพี่ยินดี
พี่ไปทุกเดือน
ยินดีครับพี่ครับ
ทุกเดือนพี่ มีรถนาฬิกรรมของมี
อ๋อสวัสดีครับ
ไม่มี ที่แรกเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับนี่คนสุพรรณโชคดีเลยครับ